ท่าที่หนึ่ง
ไปตาม
อยู่ด้วยกัน
ที่นี่หันมาออกกำลังกายท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ขอหนึ่งสามตัว
ย้ายดัมเบลมาอยู่ตรงนี้
โชว์ดัมเบลก่อนนะคะ
ใครแชร์แล้ว บอกโค้ชหน่อย
3 กิโล 5 กิโล 2 กิโลค่ะ
ฮึบฮึบ
ก็อยากได้ซิกแพคค่ะ
จังหวะขึ้นทีเดียวค่ะ
หนึ่งนาที
พร้อมกับขมิบก้นนะคะ
โยกไป โยกไป
เพื่ออยากได้ร่องตรงนี้นะคะ
ออกแรงขา ออกแรงก้นหน่อย
โอเคนี้สลับข้าง
ต้องฝึกและอดทนค่ะ
หน่อย
ไม่ทานอาหารเยอะนะคะ หยุดทาน 16 ชั่วโมงค่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ดื่มน้ำวันละ 3 ลิตรนะคะ ไข่ 4 ฟองค่ะ ผลไม้อะโวคาโดนะคะ
ค่อยๆลง
อาหารโปรตีนเยอะๆกับผักค่ะ
แล้วก็หุบ
ไม่กินน้ำตาลค่ะ
อย่างนี้นะคะ
ไม่ทานอาหารโชว์ YouTube แล้วค่ะ หันมาออกกำลังกายค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
นะคะแล้วก็ก้นด้วย
เพื่ออยากได้ร่องตรงนี้ค่ะ
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ
เพื่ออยากได้ซิกแพคค่ะ
ออกแรงหน่อย ยังไหวกันอยู่300 กว่าคน
เดี๋ยวเสร็จท่านี้นะคะเรามา
ไปไหนแล้ว
นี่ค่ะ
โฟกัสในส่วนของหลังกันบ้างเรายังไม่ได้เล่นหลัง
ออก
สวัสดีค่
เลย
วันละ
ะ
30 นาทีนะคะ
ขึ้นเล่นมาได้เลย
ใครที่หลังแบบว่าไม่ firm
ถ้ามีเวลาว่างออกวันละ 2 ครั้งนะคะ
training หลังยากนะคะ มาจัดการกัน
กดหนึ่งสามตัว
ดึงขึ้นมาอย่างนี้
ใครมือว่างบ้าง
บีบสะบัดเข้าหากัน
เช็คหน่อยเช็คหน่อย อีกนิด อีกหน่อย
เวลาดึง
คลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
นี้
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าขา
นะคะ 5 2